รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้านะคะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดอมอ่องประชานฤมิตนะคะตำบลหนองเพลางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะค่ะและภายในวัดนะคะก็กำลังก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมนะคะเชิญชวนท่านสาธุชนผู้ใจบุญที่รับชมรายการนะคะมาร่วมสร้างกันได้นะคะที่วัดอมอ่องประชานฤมิตและภายในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2516 นะคะก็จะมีงานทอดกฐินนะคะก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนนะคะมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะที่วัดอมอ่องประชานฤมิตนะคะค่ะและภายในวัดนะคะจะมีความเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย ก็ได้มีโอกาส ของทางวัดอ่วมอ่องประชานมิตร ได้มาพบปะญาติโยมในทางสื่อโซเชียล ซึ่งขณะนี้วัดของเรานั้น ก็เป็นวัดที่อยู่ ชายแดนหรือว่าชนบทของจังหวัดนนทบุรี รอบๆวัดก็จะเป็น ทุ่งนา และก็ป่า รกชัดสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่า วัดนี้จะอยู่ห่างไกลความเจริญ แต่วัดก็จะต้องมีการพัฒนาในรูปแบบ สานุปการเพราะเป็นงานด้านหนึ่งของ คณะสงฆ์ วัดอ่วมอ่องประชานฤมิตรของเรานั้น ก็ได้ กำลังสร้าง ศาลาเรือนรับรองทรงไทยอเนกประสงค์ ขนาดกว้าง 12 เมตรคูณ 16 เมตร เป็นศาลาที่จะเกิดประโยชน์แก่พระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะศาลาหลังนี้ วัตถุประสงค์ที่สร้าง ก็เพื่อที่จะได้เป็นที่ จัดกิจกรรมงานของพระศาสนา มีการประชุมสงฆ์เป็นต้น นอกจากนั้นเวลาญาติโยม มี การใช้งานใช้การศาลานี้ก็จะรองรับ ในการที่ญาติโยมมาร่วมใช้ได้พร้อมกับนั้นศาลาหลังนี้ เราก็ยัง ที่จะได้เป็นที่ต้อนรับพระเถรานุเถระที่จะเดินทางมาวัดอ่วมอ่องประชานฤมิตร ซึ่งวัดอ่วมอ่องประชานฤมิตรของเรานั้นเป็นวัดที่ไม่มีที่ต้อนรับสำหรับพระเถระผู้ใหญ่ จึงจำเป็นที่จะต้องมีสถานที่ต้อนรับ นอกจากนั้นเวลาญาติโยม ต้องการที่จะจัดงานบวชงานบุญงานกุศลต่างๆศาลาหลังนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับญาติโยมด้วย เรียกได้ว่าอเนกประสงค์จริงๆ และ ที่สำคัญศาลาหลังนี้จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมให้กับญาติโยมผู้ไข้ในการปฏิบัติธรรม ตามแบบสติปัฏฐาน4นะ เราก็จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะการสร้างศาลาแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากแต่เราสร้างแล้วไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็ไม่คุ้มค่ากับปัจจัยที่สูญเสียไปดังนั้นการสร้างศาลาหลังนี้จึงเป็นศาลาที่มีประโยชน์กับพระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชน ทั้งหลาย ที่มีใจเป็นกุศลที่มีใจเป็นบุญอยากจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ก็ร่วมบริจาคได้และในปีนี้เป็นปี 2566 ทางวัดก็ได้จัดทอดกฐินสามัคคีขึ้นโดยได้รับความ ช่วยเหลือจากคุณโยมฉลวย คุณโยมเจิมจิตพร้อมทั้งครอบครัวนะเขียวคำรบ ได้มาเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินกับทางวัด ในวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ดังนั้น ก็จะเชิญชวนญาติโยมมาร่วมงานบุญงานกฐิน เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาเรือนรับรองทรงไทยอเนกประสงค์หลังนี้ด้วยเช่นกันเพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากในการที่จะได้ทำถาวรวัตถุของวัดให้มีความแข็งแรงมั่นคง ถาวรต่อพระศาสนาสืบต่อไป ดังนั้นอาตมาภาพจึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนคนใจบุญผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ขอขอบคุณ กับผู้ดำเนินรายการวิถีธรรมวิถีไทยที่ได้เป็นสื่อให้กับทางวัดอ่วมอ่องประชานฤมิตในครั้งนี้ซึ่งวัด ไกลความเจริญถ้าไม่มีสื่ออย่างนี้เราก็คงจะลำบากก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้เจริญพร